สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวเซ็ต Cheongidan Limited Edition นะครับ ซึ่งเซตนี้ก็ออกมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ ซึ่งลูกค้าบางท่านเนี่ยอาจจะมีเซตนี้อยู่ในครอบครองแล้วก็ได้นะครับ แล้วก็อาจจะซื้อเก็บไว้แล้วลืมวิธีการใช้ไปแล้วสำหรับเซต Cheongidan เซตนี้นะครับ คลิปนี้ก็ขอมาทบทวนวิธีการใช้อีกครั้งหนึ่งนะครับ เปิดกล่องมาเลยนะครับผมชั้นแรกเลยจะเจอตัวการ์ด ก็จะแนะนำว่าในกล่องนี้ประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับ จริงๆมันเกือบจะเรียงวิธีการใช้ไว้ให้แล้วนะในเซตนี้นะครับในกล่อง ตัวนี้ก็จะเป็นชั้นที่2นะครับ แล้วก็อยากจะให้ชมเป็นชั้นแรก ชั้นแรกนี่จะเป็นไซส์ใหญ่หมดเลย จะมีเป็น balancer มี emulsion มี face cream มี eye cream ที่พลิกให้ดูนี่ก็คือพยายามจะให้เห็นว่าเป็นไซส์ใหญ่ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็เซตนี้ลูกค้าก็จะงงว่า เอ๊ะทำไมมันมาทั้ง essence มาทั้งมีทั้ง ampoule นะครับผมขั้นตอนการใช้ใช้ยังไง ท้ายคลิปนี้ครับผมคือการก็แบ่งวิธีการใช้ไว้ให้แล้วนะครับว่าช่วงเช้าใช้อะไรบ้าง แล้วก็ช่วงกลางคืนเนี่ยใช้อะไรบ้างนะครับ ซึ่งในกล่องนี้จะมีครบเกือบทุกขั้นตอนเลยนะครับผมแนะนำว่าให้ใช้ครบชุดนะครับผมเพื่อผลลัพธ์ที่ดีและเห็นได้ชัดภายใน 2 อาทิตย์นะครับ ขั้นตอนการใช้ก็คือจริงๆแนะนำเหมือนเดิมนะว่าเปิดฝาทุกอย่างให้พร้อมกันแล้วทาไม่งั้นเดี๋ยวมือจะลื่นแล้วก็จะทาอะไรค่อนข้างยากนะครับผมเพราะว่าถ้าเราทาไปด้วยเปิดไปด้วยเนี่ยจะเริ่มลื่นเปิดยากแล้วนะครับ แล้วก็เป็นชิ้นนี้นะครับผมมีมาให้ทดลองในเซตในชุดในกล่องเลยนะครับผมก็คือตัว First Care ของชุด Cheongidan ดีมากๆใช้แล้วผิวกระจ่างใสและกระชับรูขุมขนได้ดีมากๆอันนี้ต้องลองเลยนะครับผมใช้แล้วหมดแล้วเริ่มเห็นประสิทธิภาพแนะนำให้ซื้อไซส์ใหญ่เก็บไว้นะครับผมเพราะว่าเป็นสินค้าที่ถือว่าเป็นสินค้า best seller เลยแล้วก็ขายดีมากๆนะครับนี่ routine ที่การลงมาให้ดูนะคือเป็นตัวช่วงเช้ากับช่วงเย็นนะครับก็คือเป็นของในกล่องหมดเลยในเมื่อทาบำรุงเสร็จแล้วสำหรับกลางวันนะครับอย่าลืมทากันแดด Cheongidan เองเขาก็มีกันแดดสำหรับรุ่นเขาแล้วนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ